สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Auudy Supertramp จะพาไปดูบรรยากาศงานสุดพิเศษ Exclusive Athlete Talk with Eliud Kipchoge ที่จัดขึ้นโดย iam247 ตัวแทนจำหน่าย Nike อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ที่ Nike Flagship Store Siam Center เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ลองถ่ายทำในสไตล์ vlog นะครับ เดินถ่ายไปพูดไป อาจจะดูเคอะเขินหรือล้นๆไปบ้างในบางจังหวะนะครับ ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับ นอกจากเอลิอุดคิปโชเก้แล้วเนี่ยก็ยังมีแขกรับเชิญคนสำคัญหลายท่าน เช่น Kieran Tantivate นักวิ่งที่ครองสถิติล่าสุดของประเทศไทย ปลาลินดา จันทชิต นักวิ่งหญิงระดับแนวหน้า และก็พี่ตูนบอดี้สแลมนักร้องนักวิ่ง รวมถึงบทบาทใหม่ในฐานะคุณพ่อที่เราทุกคนต่างรู้จักกันดีอยู่แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยงานนี้ยังมีตัวละครลับอีกคนที่เรียกว่ามีบทบาทสำคัญเบื้องหลังความสำเร็จของเอลิอุดคิปโชเก้ที่เขามาร่วมงานนี้ด้วยครับอยากรู้ว่าเขาคือใครเนี่ยติดตามดูได้ในคลิปเลยครับบรรยากาศในงานนี้นั้นเรียกว่าเต็มไปด้วยความสนุกสนานและก็แรงบันดาลใจทั้งจากแขกรับเชิญรวมถึงแฟนๆนักวิ่งที่มารวมตัวกันครับเรียกว่าผมได้รู้จักเพื่อนนักวิ่งใหม่ๆเพิ่มมาหลายท่านเลยจากงานนี้มาเริ่มติดตามบรรยากาศในงานนี้กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ Auudy Supertramp ครับวันนี้ผมกำลังจะมาเจอกับ ชายคนหนึ่งครับที่ เรียกว่าเป็นไอคอนของนักวิ่งยุคนี้เลยนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยตื่นเต้นมากบอกก่อนว่าเมื่อวานเนี้ยไปวิ่งงานATM Bangkok มานะครับ แล้วก็นั่งมอไซค์กลับไปบ้านแล้วก็นอนไม่หลับผมก็ไปลงไปลอตโต้กิจกรรมเนี้ยที่ทางไนกี้เขาจัดไว้กำลังจะหลับอยู่แล้วทุ่มหนึ่งเปิดมาเจอ message ทีมงานส่งมาแจ้งนะครับว่าเป็นหนึ่งในโชคดีทีนี้ก็เลยแบบไม่ได้นอนเลยกลายเป็นว่าตื่นเต้นหนักเลยครับ
เพิ่งรู้เหรอคะเนี่ย
เพิ่งรู้เมื่อวานตอนเย็นครับผมก็ไปโพสต์ว่าพรุ่งนี้ผมจะได้เจอกับคิปโชเก้นะมีใครสนใจจะมาด้วยไหมหรือฝากคำถามก็บังเอิญมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับทักเข้ามาแล้วบังเอิญคนนี้ ผมเห็นว่ามันเป็นแบบอยู่ดีๆกลายเป็นยูทูบเบอร์ไปแล้วผมก็เลยลองแยบดูลองชวนดูปรากฏแม่งมาจริงๆซึ่งก็คือคนที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับอ่ะ ทักทายเลย
สวัสดีค่ะพลอยค่ะจากหนีไปวิ่งนะคะวันนี้เราเป็นการ
ครับ
collab กันนะคะแบบงงๆนะคะเราสองคนรู้จักกันได้ไงคะอธิบายไปสิคะ
ครับพลอยเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมนะครับ
กี่ปีเราไม่อยากนับเลยเนาะ
โอ้โหเชี่ย <laughs> ช็อกอะเรียกว่าช็อกผมกับพลอยเนี่ยเท่าที่จำความได้นะเราคนละสไตล์เลยคนนี้เขาจะ
อ่า
เรียนเก่งมาก
ไม่เก่งไม่เก่ง
ที่ ผมจำได้คือเรียนเก่งแล้วก็เป็นประธานนักเรียนอะไรประมาณนั้นเลยแหละ
เป็นนักกิจกรรม อะไรประธานสีอะไรเงี้ยสมัครประธานสี
ประธานสีเป็นหัวหน้าห้องเราอยู่ห้องเดียวกันทีนี้เนี่ยตอนเรียนจบเนี่ยก็ต่างคนต่างแยกย้ายเนาะตามเวของตัวเองใช่ไหม
ไม่ได้เจอนานนานมากเลยอ่ะ
เวลาเราไปตามงานแต่งอ่ะก็ยังเห็นอยู่นะครับแต่ว่าก็ทักทายกัน
เอ อ เอางี้ไม่เจอกันนานมากเลยจนวันนี้ค่ะก็อยู่ดีๆก็บอกว่าไปเจอคิปโชเก้กันก็มาเลย
พอคิปโชเก้เนี่ยทำให้เรามาเจอกัน
วันนี้ตื่นเต้นมากนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้แบบใกล้ชิดเขาแค่ไหนได้ถ่ายรูปคู่ไหม
ใช่ใช่ครับนี่จริงๆผมก็เตรียมของมา
คุณเตรียมอะไรมาเดี๋ยวไปดูคืนแล้วก็ชวน
ใช่ครับ
บอกว่าผู้โชคดีพาเพื่อนมาได้หนึ่งคน
นอนไม่หลับเลย
อะไรคะ
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้นจริงๆแล้วพยายามสำรวมไว้ละ <laughs> แต่มันออกอาการ เนี่ย ยังไม่เคยเจอตัวจริงๆเลยนะ
ยังเลยเหรอ
หมายถึงว่าที่เขามาเนี่ย 2-3 วันที่แล้วที่มีอีเวนต์อะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้ไป ครับ
ว่าถ้าเจอเขาแล้วอ่ะ จะรู้สึกยังไงจะพูดอะไรกับเขาหรือว่าจะทำอะไรกับเขาบ้าง
โอ้โห <laughs> จะทำอะไร
จะทำอะไรกับคิปโชเก้
ก็ จริงๆอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมีแต่เพื่อนๆที่ฝากผมมาบอกนู้นบอกนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีคนนึงเป็นนักวิ่งอยู่อำนาจเจริญคนนี้ชื่อประกรณ์ปอนนะครับเขาก็ฝากผมมาขอบคุณคิปโชเก้ที่แบบทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ใช่คือตอนนี้กลายเป็นโค้ชวิ่งแบบจริงจังมากแต่ก่อนนี้อ้วนฉุเลยแล้วก็ดื่มเหล้าดื่มอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้วิ่งเร็วมากครับขาแรงมาก elite แล้วปอน
แล้วเขาดูหมายถึง moment อะไรของคิปโชเก้ที่แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตั้งแต่เบรก2 ชั่วโมงเลยเท่าที่เขาเล่าให้ผมฟังนะแล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ตามติดตามคิปโชเก้มาตลอดตั้งแต่ขึ้นสู่จุดสูงสุดอะแล้วก็ตอนนี้ก็ ประมาณนี้ครับ โอเค นะครับแล้วก็มีผู้ติดตามด้วยนะครับ
และผู้ติดตามหนึ่งท่านที่แกะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ลุยกันเถอะได้เลยครับ
โอเคค่ะเราเข้ามาแล้วนะคะบรรยากาศตอนนี้หันไปเราต้องหันไปคู่กันค่ะนี่นะคะคนเพียบเลยแล้วก็
สุดยอดมากเลยครับ
ข้างหลังก็จะเป็นเวทีนะคะที่เราจะได้ดูคุณคิปโชเก้
ครับซึ่งเดี๋ยว
พูดคุย
คิปโชเก้เขาจะนั่งตรงนี้เนาะ
ใช่
ในอีกไม่กี่อึดใจเนี้ย
ระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินเล่นช็อปไนกี้ก่อนนะคะ
เหมือนจะเจอคนรู้จักนะครับ สวัสดีครับพี่ปูป่ะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ผมก็ไม่นึกว่าจะเจอ
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ตื่นเต้นมากครับจริงๆเจอที่สนามบิน ไปรับที่สนามบินวันนั้นครั้งหนึ่งแล้วก็แบบ ก็เลยแบบมีโอกาสก็เลยได้มาดีใจครับตื่นเต้นครับผมเห็นเขามาเมืองไทยแล้วมีรอยยิ้มเราก็ดีใจด้วย
เราเมื่อวานไปวิ่งไหมคะ
ป้าไหมครับผมวิ่ง42มาครับผม
เราเจอเขาไหมคะ
สวนกันพอดีเลยครับผมโชคดีหน่อยใช่
สุดยอดอันนี้พี่มากับเพื่อน
มาคนเดียวเลยครับผม
เจอกันที่นี่ครับ
ครับผม มาเจอกันที่นี่หมด
ตื่นเต้นครับ รอมานานแล้วครับ inspiration เลยครับผม โอเคครับ
ถ้าเจอคิปโชเก้อยากพูดอะไรกับเขาคะ
อยากขอลายเซ็นครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ Thank you for inspiration ครับ
นี่โอเคครับจริงๆเนี่ยพี่ปูเนี่ยรู้จักกันที่สกายเลนที่เขาซ้อมระยะ ultra เลยนะไป100 โลเลยก็ปีนี้ยังไปอยู่ไหมพี่
ไปครับผมเดี๋ยววันที่14เนี่ยไปเขาใหญ่ร้อย
ใหญ่ร้อยโอเคครับโชคดีนะครับในอีกไม่กี่อึดใจละทีมงานของคิปโชเก้จาก
ใช่
NN Running Team แล้วก็ ผมเห็นโค้ชของคิปโชเก้ด้วย Patrick Sang นะครับคนนี้ก็เป็นหนึ่งในตำนานชาวเคนยาเลยเป็นนักวิ่งที่แบบ เรียกว่าปลุกปั้นคิปโชเก้มาตั้งแต่สมัยยังแบบยังไม่ turn pro เลยด้วยซ้ำนะครับใช่ครับที่นั่งอยู่เนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์แขกรับเชิญแต่ละท่าน ซึ่งประเด็นหลักเกี่ยวกับแรงบันดาลใจที่ได้จากการวิ่งบางคำถามเนี่ยผมชอบมากๆ เช่น ถามว่าแรงบันดาลใจของคิปโชเก้ในทุกวันเนี่ยคืออะไร คิปโชเก้ก็ตอบว่าเป็นแฟนทั่วโลกของเขาเนี่ยแหละคือส่วนหนึ่งของแรงบันดาลใจสำหรับเขา แล้วก็มาถึงช่วงตอบคำถามจากแฟนๆที่มาร่วมงานบางคำถามที่น่าสนใจนะครับ เช่น รับมือกับความกดดันและความคาดหวังยังไง คิปโชเก้ก็ตอบว่าเขารู้สึกกดดันอยู่แล้วเป็นธรรมดาเลย ทั้งแรงกดดันจากแฟนๆ จากครอบครัว แต่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปในฐานะนักกีฬาอาชีพ ความมีวินัยในการซ้อมเท่านั้น คือกุญแจสู่ความสำเร็จในอาชีพนี้ และใน session นี้ผมก็ได้มีโอกาสถามคำถามกับนักวิ่งมาราธอนอันดับหนึ่งของโลกอย่างเอลิอุด คิปโชเก้ไปหนึ่งคำถามด้วยนะครับ ส่วนผมจะถามอะไร และเขาจะตอบยังไง มาดูกันเลยครับ
อีกไหมครับ ยกมือได้เลยอ่ะคุณผู้ชายเสื้อดำนู่นนะฮะมีไม้แล้ว โอเค
Hello, Eliud. Okay, I see running today is expanding into so many ways, so many different directions. I see there are two Nike athletes, Jakob Ingebrigtsen and Suguru Osako. Now they are getting into trail running and cross-country running. How about you, Eliud? Would you like to join them soon? Or is it possible to see you in trail running?
Yes, it's possible. You'll see me in trail running. Okay.
With Nike Alphafly, yeah? <laughs> For sure.
ต้องมีรองเท้าด้วยใช่ไหมฮะเอามาไปต้องใส่ด้วยนะฮะ
For sure, yes.
นั่นแหละครับคำถามของผม แน่นอนคำตอบของคิปโชเก้เนี่ยอาจจะดูเหมือนเล่น ๆ แต่ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้เห็นเขามาวิ่ง trail แน่ ๆ เชื่อว่าประตูบานเนี่ยเปิดกว้างอยู่ตลอดเลย แล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยยังมีความเชื่ออีกว่านักวิ่ง trail ทั่วโลกเนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับชายคนนี้อย่างแน่นอนถ้าเขาไปวิ่งจริง ๆ ไม่แน่นะครับในอนาคตใกล้ ๆ เนี่ยเราอาจจะได้เห็นจิม สวอมสลีย์วิ่งคู่มากับคีเลียนจอร์เน็ตแล้วก็คิปโชเก้หน้าเส้นชัยก็ได้ครับ จริงๆตอนท้ายเนี่ยผมมีแซวเข้าไปนิดๆนะว่าจะใส่ alphafly วิ่ง trail ใช่ไหม เสียดายนะครับ ถ้าคิปโชเก้ช่วยตบมุกให้ผมนิดนึงว่าไม่อะเฮียจะใส่ alphafly วิ่ง trail เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่โบ๊ะบะมากเลยนะ
มาหากิน
Thank you, thank you very much. Thank you. เนี่ยผมให้คุณเลยนะปอน ผมให้คุณคนเดียวเลย เพราะว่าผมอะเตรียมของผมมาก็ไม่ได้เซ็น เมื่อกี้ผมก็เข้าไป ทักทายโค้ช Patrick Sang นะครับ แล้วก็ ให้เขาเซ็นอะไรมานิดหน่อย อันนี้ ของก็จะมีทั้งของเพื่อนที่ฝากมาด้วยนะครับ อันนี้ของผมเองเป็นแบบ โลโก้ swoosh นะครับ มีลายเซ็นของคุณ Patrick Sang นะครับ แล้วก็ อันนี้จริงๆอ่ะผมตั้งใจเตรียมมาให้กับเอลิอุดคิปโชเก้เขาเซ็นนะ เป็นรองเท้าไนกี้รองเท้าวิ่งคู่แรกของผมเลย นะครับ ก็เป็น Nike รุ่น signature ของเขา ชื่อรุ่นว่า alphafly ใน generation แรกนะครับ แล้วก็ ความพิเศษคือสีเนี้ย มันเป็นสี signature ของคิปโชเก้เป็นรุ่นแรกของเขานะครับ ผมจะให้คิปโชเก้เอาเซ็นแล้วก็จะ retire ไปเลย เพราะว่าตอนนี้พังพังแล้ว <laughs> คู่นี้ผมซัดไปเกือบ 2,000 โลแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เซ็นแต่ได้ แพทริกมานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้ผมขออนุญาต ฝากไปถึงปอนช่องประกรณ์บินได้ ผมจัดให้คุณได้นะ แต่ว่าคิปโชเก้ไม่ได้ เอาอาจารย์คิปโชเก้ไปแทนนะปอน เป็น Star Wars นี่คือปรมาจารย์โยดาเลย คุณไม่ได้ลุคสกายวอล์กเกอร์คุณได้โยดา โคตรฟิน โคตรฟิน This is for my friend.
Okay.
And you got the signature?
Yeah, I've got his signature before, yes. Thank you.
Not Eliud?
Yeah, both. I got both.
Yeah.
ว้าว
Not here, but I got it before. I saw him at the
In Bangkok?
Yes, at his hotel.
Yeah. Where he stay, may I ask? Okay, I'm not stalker, just asking. <laughs>
Every fan is a stalker.
Okay, nice to meet you.
Thank you.
โอเคครับ ก็ประมาณนี้
โอเค คุณไม่ได้ลายเซ็นคลิปโชเก้แต่คุณได้คุยกับเขา
ไม่ได้ โอ้จริงเหรอเฮียลืมตัวเลย แต่รู้สึกว่า
คุณได้คุยกับเขา
แล้วเสียงสั่นมากเลยนะ
คุณได้คุยกับเขาแล้วเขาก็หัวเราะกิ๊กๆว่าจะไปวิ่ง
เหรอเหรอเออใช่ใช่
trail หรือเปล่า คุณได้คุยกับเขา
โอ้ย โอเค thanks a lot, man.
bye bye ไม่ไง
คีรินก็เป็นอีกไอดอลคนหนึ่ง
วิ่งเร็วล่าสุด
ที่แบบ
ATM แชมป์ 10 โล
นี่ก็คือ ครับ NR นะครับ
จ้า
National Record ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ผมว่าคนนี้เร็วกว่านี้แน่นอน เร็วได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็เป็นคลื่นลูกใหม่ ในอีกหนึ่ง gen ดูดิครับ Goosebump ผมยังแบบตั้งแต่ที่ถาม <laughs> เรียกว่าตั้งแต่ที่ถามคิปโชเก้อะผมยังแบบขนลุกอยู่ตลอดเวลานะ เพราะว่าแบบเราเห็นพวกเขามาตลอดเวลาเลยทั้งคิปโชเก้ทั้งโค้ช Patrick Sang แล้วก็ล่าสุดก็คือคีรินนะครับ วันนี้ได้มาเจอตัวจริงแล้วแบบ มันเป็นอะไรที่แบบเกินบรรยายขอบคุณไนกี้ประเทศไทยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่แบบจัดกิจกรรมดีๆ แบบเนี้ย โอ้อยากให้จัดอีกบ่อยๆ ดีมากๆครับ โอเค
หลังจากนี้จะซื้อไนกี้แบบเป็นแบบว่า
โอ้ผมซื้ออยู่ยี่ห้อเดียวหมดเนื้อหมดตัว เดี๋ยวสัมภาษณ์แฟนๆคิปโชเก้นะครับ ความรู้สึก
ได้ครับสวัสดีครับ เด็ดช่องฮักรันนะครับเพจก็ฮักรันวันนี้ตื่นเต้นมากที่ได้มา รอเฮียเพราะเมื่อวานอ่ะวิ่งตามเฮียแต่ไม่เจอวันนี้หวังว่าจะได้เจอได้ลายเซ็นแล้วก็ได้เซลฟี่กับเฮียครับผม
คุณน้องครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นมากครับ ก็ที่จริงเรา วันนี้อยากให้เฮียเซ็นเสื้อทีมผมนะครับ แล้วก็พร้อมพี่ตูนนะครับผมใช่ครับ
ทีมอะไรครับผม
คิงคาตะไคร้ running ทีมนะครับ
โชว์โชว์โชว์กล้องหน่อย
คิงคาตะไคร้ running ทีมเห็นแล้วป่ะ
โอเค
อ่า นั่นแหละครับ
มาแล้ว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 
bye bye
จนกว่าจะพบกันใหม่เมื่อมีโอกาส วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ